ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผม Soyodong Slagger ในเกม Play Together นะ ก็อันเนี้ยคือทำออกมาเป็นแบบสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ คือผมแบบมาเจอไง มาเจอในแคมป์แล้วแบบ เฮ้ยผมยังไม่เคยเจอเลยนะครับ ไอตัวสีดำเนี่ยที่ผมเคยบอกไปในคลิปไอที่แบบขอจับนะอะไรเงี้ย คือยังไม่เคยเจอด้วงที่มันเป็นสีดำเลยนะ เจอแต่แบบสีอื่นสีน้ำตาลนะเออ กับด้วงเออะไรเงี้ย มันก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ตัวแรกของผมเลยนะ ผมบอกเลย เนี่ย คือถ้าใครมีแหล่งในการจับด้วงสีดำแบบนี้บอกผมด้วยนะครับแบบคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยนะ จะได้แบบไปไล่ตามจับไงคือแบบเนี่ยเพิ่งเป็นตัวแรกเลยอะ ที่ยังยังไม่ได้เลยนะสีน้ำเงินที่เป็นด้วงครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะเออผมจะได้แบบไปไล่ตามจับบ้างไงเออ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมรับชมวิดีโอที่ระบบได้โปรโมทขึ้นมาให้ผมด้วยนะ รับชมกันเยอะๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ คอยติดตามผมมาตลอดนะครับผมขอบคุณครับ